สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทุกคนมาบินได้ ก็ทุกคน เราได้สอนไปแล้วทำให้มามีปีก แล้วก็ วันนี้เราจะมาสอนให้ทุกคนมาบินได้ เอาทุกคนโทรศัพท์ iPhone นะทำได้ ถ้าโทรศัพท์ Android ทำไม่ได้นะทำได้เฉพาะ มือถือ iPhone ทุกคนเข้าใจนะ ถ้าใครมี iPhone ทำตามเลย ถ้าใครไม่มี iPhone อ่ะ ไม่ต้องทำตามเพราะว่าทำไม่ได้ ทุกคน เราได้สอนไปแล้วทำมามีปีกก็ไปดูไปช่องของพี่นี่แหละเขาไปดูไปเลย ทำให้มันมีปีกทำยังไง ก็ไม่ยากนะมันง่ายทุกคน เราทำมีปีกเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ มาทำให้ มาบินได้เอาทุกคนก็ต้องมี ID นะ ถ้าไม่มี ID ก็ เราบินไม่ได้นะทุกคนก็ต้องกดไป ตรงนี้ไปใส่ ID ก่อนอ้าวแล้วก็กดไปตรงนี้ อ้าวทำให้ทุกคน แล้วก็กด ใส่ ID ไปก่อนใส่ ID ไปก่อนอ่ะเราใส่ ID ไปก่อนนะ นี่กดไปตรงนี้แล้วก็นี่ไง ID ทุกคน กดโอเคเลย แล้วก็อย่าลืมเปิด Wi-Fi ด้วย กดดาวน์โหลด ถ้าโทรศัพท์ iPhone เนี่ยกดดาวน์โหลดอ่ะมันให้นี่ไงมาแล้วทุกคนนี่ไงอ้าวนี่ไงนี่ไงมาแล้วเราใส่ ID เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปที่เดิม เราก็ไปที่เดิมนะ ไปที่นี่กดที่นี่หนึ่งครั้งแล้วก็กดไปที่นี่หนึ่งแล้วก็กดไปตรงนี้ทำไหมเนี่ยทุกคน แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่กดไปตรงนี้ผิดผิดผิดขอโทษ ตรงที่เราใส่ ID ใช่ไหมขอโทษขอโทษ กดไปตรงนี้นะย้ำอีกทีนึงกดไปตรงนี้ลืม <laughs> กดไปตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็ทุกคน กดไปตรงนี้กดไปเลยนี่เลขหนึ่งเนี่ย01เนี่ยกดไปแล้วแล้วก็ทุกคนมาลื่นขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็ต้องกด ถูกไม่ถูกตรงนี้กดแล้ว แล้วก็กดถูกเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กด ที่สองอันที่สอง02เนี่ยแล้วก็กดถูกเหมือนกัน ทำให้ทุกคนได้แล้วทุกคนก็เราก็บินได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเราขยับก่อนนะขยับ ของเราก่อน อ้าวทุกคนแล้วเราไปบินที่ไหนเนี่ยก็เห็นช่องของพี่เขาบอกว่าบินได้แถวมาดอะนี่แถวนี้แหละเขาว่าบินได้แถวนี้แหละเพราะว่าวิ่งไปวิ่งมา ใช่ไหมแถวนี้ใช่ไหมเนี่ย แถวไหนเนี่ยแถวไหนเนี่ยแถวนี้เปล่านี่ไม่ใช่นี่ร้านอาหารนี่หว่า แถวไหนเนี่ยเดี๋ยว น่าจะตรงนู้นเปล่าลืม เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เอ็ดมินลืมไปแล้วไม่รู้ว่ามาอยู่ไหนเนี่ยโอ้นู่นเห็นแล้วทุกคนนี่ไงมาเอาเมื่อกี้นี่เป็นร้านอาหารเอานี่ เห็นไหมเราต้อง หงายขึ้นด้วยนะทุกคนถ้าไม่หงายขึ้นนะก็มันไม่ขึ้นนะทุกคนเราต้องค่อยๆค่อยๆนะเห็นไหมมันเอาทำไมมันลงเลยวะ จริงๆมันต้องขึ้นไม่ใช่เหรอ ต้องให้มันขึ้นก่อน เดี๋ยว มันขึ้นยังเนี่ย อ้าวทำไมลงเนี่ย ให้ขึ้นทำไมลงเนี่ย เดี๋ยว มาอยู่ไหนเนี่ยทุกคนก็ต้องพยายามหน่อยนะเอา อ๋อนี่เจอละมาอยู่นี่ ก็ เราต้องออกเส้นก่อนนี่ขึ้นละอ้าวขึ้นละทุกคนเห็นไหมขึ้นแล้วเย้ มาบินได้แล้วเราต้องบินให้สูงๆก่อนถ้าไม่บินให้สูงๆเนี่ยเราจะตก อ้าวตอนนี้เราบินได้แล้วเห็นไหม อ้าวไปไหนดีเนี่ยอ้าว นี่ไงทุกคนนี่บินได้แล้วโอ้โห ง่ายมากเลยไม่ยากนะทุกคนทุกคนน่าจะทำตามได้นะอ้าวไปหาวังดีกว่าวังที่ไหนเนี่ย วังที่ไหนเนี่ยนี่เห็นไหมสนุกจังเลย มาบินได้มาฉันบินได้แล้ว โอ้โห ไหนวังอยู่นะวังอยู่นี่ ไม่น่าเชื่อเลยทุกคน ถ้าใคร ไม่มีโทรศัพท์ iPhone ก็ทำไม่ได้นะอ้าวมาบินได้แล้วเห็นไหมสนุกจังเลยสนุกมากเลยนี่ดูนี่ ไม่น่าเชื่อเลย ไปไหนดีเนี่ยทุกคน ไปเที่ยวไหนดีเนี่ยโอ้โหสูงขึ้นสูงขึ้นเลยโอ้โห สูงขึ้นสูงขึ้นมองไม่เห็นมองไม่เห็นเมืองเลย โอ้โห ตอนแรกก็เราก็คิดงงอ้าวทำไมโทรศัพท์ของเราใส่ไม่ได้ทำไมทำไม่ได้ก็ ไปเอาเครื่อง iPhone มาลองทำดูทำได้เลยทุกคนไม่น่าเชื่อเลยดูสิสนุกจริงๆเลยเนี่ย ทุกคนก็บินไปเนี่ยอยากบินไปไหนเนี่ยก็ใครอยากไปทำละครก็แล้วแต่นะก็เอาไปทำเลยนะ แต่ก็ มันยากหน่อยนะเราต้อง ทำให้มันบินได้หน่อยถ้าเราไม่ทำให้มันบินได้มันก็ยากอ่ะ มันยากอ่ะ เอาไปทำละครสั้นๆได้อ้าว นี่เรามาใส่ intro ก่อนเดี๋ยว เรา เอาประมาณนี้เอาเราบินแบบว่า มาทำ intro ไอ เครือข่ายของเรา ให้ทุกคนเขามารับชมว่านี่มาบินได้ไม่ได้ ไม่ใช่ตัดต่อนะว่าบินได้จริงๆไง ทุกคนก็ดูไป ทำไมมันกระดกกระดกอย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ให้มัน เอาที่แบบว่าดูแล้วมันน่ารักเลยอ่ะ อ้าวหยุดทำไมเนี่ยเหนื่อยเหรอ หยุดทำไมเนี่ยเหนื่อยเหรอโอ้โห แล้วไปไหนเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกเลยโอ้โหต้องบินลงแล้วเนี่ย กลับบ้านยังไงเนี่ยทุกคน โอ้โห ตายแล้วทุกคนเอ้ย โอ้โห มันสูงเกินนะทุกคนทำไงดีเนี่ย ลงก็ลงไม่ได้เอาต้องลงยังไงเนี่ยทุกคน เอา งานเข้าแล้วลงไม่ได้ จะไปขึ้นสวรรค์ไปหาเทวดาเหรอ ตายแล้ว ลงก็ลงไม่ได้เอาลงได้ไหมเนี่ย นี่ลงได้ละพยายามลงอยู่ ก็พยายามลงอยู่นะมันลงยังไงเนี่ย งานเข้าเลยลงไม่ได้ ขึ้นอย่างเดียวเลย ลงละพยายามลงละ ทุกคนก็ต้องอย่า ทุกคนก็ อย่าขึ้นสูงมากนะเดี๋ยวมองไม่เห็น เมือง ไม่เห็นหมู่บ้านเรานี่ลงละเราต้อง ก้มลงหน่อย อ้าวอะไรเนี่ย ไม่รู้วิธีลงยังไงเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย ก็ครั้งแรกเนาะ ก็ต้องพยายามให้มันงามขึ้นอย่างนี้หน่อย มันจะลงได้นะทุกคน อ้าวอะไรเนี่ย กดรั่วเลย เราพยายามให้มันลง มันก็ลงยากนะทุกคน ลงละ นี่ลงยากอ่ะไม่เห็นมาเลย <laughs> ลงละ เราต้องทำอย่างนี้มันจะลงได้เดี๋ยวใครเข้ามาเล่นแล้วก็ลงไม่ได้เดี๋ยวงงมันเอ็ดมินเลยอ้าวกระโดดตายละ อ้าวเดินขึ้นได้ด้วย ตลกมากเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อเลย อ้าว ทำไมเดินได้อ่ะโอ้โห งง อ้าวมามันลอยได้คนก็ต้องลอยได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยว มัน ไม่น่าเชื่อเลย เอามา โอ้ลง ตอนนี้ก็ขึ้นไม่ได้ละงานค่ะ โอ้โห ดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยทำไมเป็นอย่างนี้ ก็จบไปแล้วทุกคนเราใครยังไม่ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาดไอดีมากมายน่ารักน่ารักมาฝากและขอบคุณมากเลยนะที่กดติดตามแล้วก็ใครทำตามไม่ได้ไม่รู้ ไปละ ไปแล้วไปแล้วคุณมาไปแล้วกลับบ้านเราดีกว่าลงบ้านดีกว่า จะลงไหมเนี่ย บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่